ถ้าหนูไม่เก่งภาษาอังกฤษ แล้วจะส่งเรซูเม่เป็นภาษาอังกฤษได้หรือเปล่าคะแล้วถ้าหากว่าหนูส่งเรซูเม่เป็นภาษาอังกฤษไปแล้ว เขาจะเรียกสัมภาษณ์งานเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่าคะ อย่างนี้เขาจะถามหรือเปล่าคะว่าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษ ใครเป็นคนทำเรซูเม่ฉบับนี้ให้ สำหรับน้องๆหลายๆคนนะคะที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ ไม่เก่งในที่นี้เนี่ยก็อาจจะเป็นในเชิงที่ว่าเราอาจจะกังวลนะคะว่าเราแบบอาจจะฟังเขาไม่ออกนะคะพูดไม่คล่อง ทีนี้เวลาที่เราไปสมัครงานเนี่ยก็มักจะเลือกที่จะส่งเรซูเม่เป็นภาษาไทยไป เพราะว่ากลัวลึกๆว่าถ้าหากว่าเราส่งเรซูเม่เป็นภาษาอังกฤษไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเข้าใจว่าโอ้โหคนนี้ต้องเก่งภาษาอังกฤษแน่ๆเลย ส่งเรซูเม่ภาษาอังกฤษมาโดนสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษทีนี้ตอบไม่ได้เขาก็รู้โป๊ะแตกนะคะว่าเราเนี่ยไม่เก่งภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นนะคะก่อนอื่นเลยก่อนที่พี่เอ๋จะมาบอกวิธีการแก้อันนี้พี่เอ๋จะบอกก่อนนะคะว่า สำหรับเรซูเม่นะคะว่าเราจะเลือกส่งภาษาอะไรไปสมัครงานนะคะให้ดูง่ายๆนะคะขั้นตอนแรกนะคะก็คือให้ลองดูจากตัวประกาศงานนะคะเขามักจะเขียนเอาไว้เลยนะคะว่าเขาต้องการเรซูเม่ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ในกรณีถ้าหากว่าเขาระบุมาแล้วนะคะว่าเขาต้องการเรซูเม่เป็นภาษาอังกฤษ เราก็ต้องส่งเป็นภาษาอังกฤษ ไม่ใช่เขาต้องการเรซูเม่ภาษาอังกฤษดันส่งเป็นภาษาไทยไปแบบนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะแต่กรณีที่สองนะคะสมมุติว่าเขาไม่ได้ระบุเอาไว้ในประกาศงานว่าเขาต้องการเรซูเม่ภาษาอะไร ให้เราดูง่ายๆนะคะอันนี้เป็นขั้นตอนเป็นวิธีที่พี่เอ๋มักจะพูดหลายรอบแล้วนะคะก็คือดูจากตัวประกาศงานเนี่ยแหละค่ะว่าเขารับประกาศเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ถ้าหากว่าเขารับประกาศเป็นภาษาไทยก็สามารถส่งภาษาไทยได้ค่ะแต่ถ้าหากว่าเขารับประกาศเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะเราจะต้องใช้เรซูเม่ภาษาอังกฤษในการส่งสมัครงานไปค่ะทีนี้สำหรับคนที่กังวลนะคะว่าโอ้โหพี่เอ๋แล้วคือตัวหนูเนี่ยก็อ่อนภาษาอังกฤษส่งเรซูเม่ภาษาอังกฤษไปแล้วแล้วเราจะโดนเรียกสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่า คำตอบก็คือแน่นอนนะคะว่าเรามีโอกาสนะคะโอกาสมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะให้เราเนี่ยลองทดสอบสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษบางบริษัทเนี่ยก็อาจจะแค่ให้เหมือนแบบแนะนำตัวเองอะลองแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษดูหรือว่าบางบริษัทเนี่ยก็อาจจะเราเนี่ยอาจจะโดนสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะคะเป็นภาษาไทยครึ่งนึงภาษาอังกฤษครึ่งนึงอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าส่วนมากแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนเรียกเป็นภาษาอังกฤษแล้วทีนี้ทำยังไงล่ะหลายคนก็บอกโอ้ยพี่เอ๋เราทำยังไงดีนู่นนี่นั่นนะคะคำตอบง่ายมากๆเลยตัวน้องๆนะคะก็จะต้องไปฝึกนะคะฝึกฝนในการพูดแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษมาเนาะจริงๆปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวบริษัทนะปัญหามันอยู่ที่ตัวเรานะคะเราจะต้องพัฒนาตัวเองนะคะเราอาจจะเริ่มต้นง่ายๆจากการที่ลองนะคะแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษให้ได้ก่อนแบบนี้นะคะแบบเอาให้เขาพอรู้นะคะให้เขาแบบได้รู้สึกประทับใจว่าเอออย่างน้อยเนี่ยถ้าหากว่าเราเนี่ย ไม่สามารถที่จะสื่อสารแบบคล่องแคล่วได้ แต่ว่าเราก็มีการฝึกฝนมา เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคำถามข้อนี้พี่เอ๋ขอสรุปเป็น สอง ข้อหลักๆเลยนะกันนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาด้านนี้ข้อแรกเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราส่งเรซูเม่เป็นภาษาอังกฤษไปแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะคะ ฝึกซ้อมในการที่จะ เตรียมตัวสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ ส่วนข้อที่สองนะคะสำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ เราก็มีตัวช่วยนะคะ ก็คือเราอาจจะสามารถไปจ้างเขานะคะ ในการทำเรซูเม่ เวลาที่เราจ้างเขาทำเรซูเม่เนี่ยเราก็จะต้องสื่อสารกับคนทำนะคะ บอกเขาไปนะคะว่า เอ้ยพี่หนูไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะคะ พี่ไม่ต้องใช้ภาษาที่มันแบบเลิศหรู perfect มากนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะแบบรู้ดูออกว่าแบบเราเนี่ยจ้างเขามาทำมันแน่ๆเลยเราไม่ได้ทำเองนะ เพราะฉะนั้นก็บอกกับคนทำนะคะว่าเออเนี่ยขอเป็นภาษาแบบง่ายๆแบบเข้าใจได้ก็แล้วกันประมาณนี้ค่ะ เป็นยังไงคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะ ถูกใจแล้วก็อยากกดเป็นกำลังใจให้พี่เอ๋อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด subscribe สำหรับช่องนี้เป็นกำลังใจให้พี่เอ๋เนี่ยทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะ และหากใครนะคะมีปัญหาในเรื่องของการเขียนเรซูเม่หรือว่าสนใจอยากที่จะจ้างเขียนเรซูเม่นะคะ ทางพี่เอ๋ก็ยินดีค่ะ ทาง Job ดีๆของเรานะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ได้เลยนะคะ เรามีบริการรับเขียนเรซูเม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษสำหรับทุกๆอาชีพเลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จ็อบดีดี ดอท เน็ต นะคะ หรือว่าที่ Line at resumedd นะคะ R E S U M E แล้วก็ D dog สองตัวติดกัน สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ พี่เอ๋พร้อมยินดีให้บริการและให้คำแนะนำเสมอค่ะ